นักเรียนนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษหลักของป .สาม นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาทบทวนเรื่องที่เรียนไปก่อนเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะ โอเค ยังอยู่ในเรื่องของ the seasons นะคะ ก็คือฤดูกาลนั่นเองนะคะ อ่ะ ประโยคคำถาม when dot dot นะคะ when dot dot when แปลว่าเมื่อไหร่ ส่วน apostrophe s นะคะ ย่อมาจาก is ที่แปลว่าเป็นอยู่หรือคือนั่นเองนะคะ when สมมุติเราจะถามถึง when autumn ฤดูอะไรคะ autumn คือฤดูใบไม้ใบไม้ร่วงเนี่ย อยู่ช่วงเดือนอะไรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เติมฤดูกาลลงไปนะ อ่า ต่อไปเวลาตอบนะคะ ตอบ is in the dot it's in the dot นะคะ it แปลว่ามันนะคะ ส่วนอันนี้ลูกน้ำแล้วก็ตัว s นะคะ apostrophe s นะคะ ย่อมาจาก is ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ in แปลว่าใน ในตามด้วยเดือนนั่นเองนะคะว่าเดือนอะไร อ่า ตรงนี้เราก็เติมเดือนลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่น When's winter When's winter ฤดูหนาวอยู่ในช่วงเดือนอะไร คือเมื่อไหร่ก็ได้ ฤดูหนาวคือเมื่อไหร่ อ่า คนนี้ก็ตอบว่า is in December, January and February นั่นเองนะคะ and เราจะอยู่ข้างหน้าคำสุดท้ายจำได้ไหม ส่วนข้างหน้าสองคำเนี่ยเราจะใช้ลูกน้ำคั่นนะคะ แต่ถ้าเกิดมีแค่สองคำ มีแค่ December แล้วก็ January เราเอาคำว่า and เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ แค่นั้นเอง ถ้าเกิดมีแค่สองคำนะ มีแค่สองเดือนนะคะ แล้วก็บอกว่า December and January แค่นั้นเองนะคะ หรือเรามีสี่คำ เราก็บอกว่า December ลูกน้ำ January ลูกน้ำ February ลูกน้ำ แล้วก็ and March แบบนี้นะคะ and จะอยู่ข้างหน้าคำสุดท้ายนะคะ อันนี้คือทบทวนนะคะ เวลาถาม when แล้วก็ dot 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 เราจะต้องตอบยังไงนะคะ ถามถึงฤดูกาลนะ อ่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดของเรานะคะป .สาม เล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะ อ่ะ หน้าที่เราจะทำสองหน้านะคะนักเรียน twenty and twenty-one นะคะ หน้าที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ มาดูหน้าที่ twenty นะคะ number four ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่า write the months Write the months under the seasons นะคะ Write แปลว่า เขียน ใช่ไหมคะ The months months ก็คือเดือนใช่ไหมคะ Under the seasons season คือฤดูกาล under แปลว่าใต้นะคะนักเรียน ก็บอกให้เราเขียนเดือนเนี่ยใต้ฤดูต่างๆ นั่นเองนะคะ เขามีเดือนมาให้นะคะ อะไรมาบังเนี่ย โอเค อ่ะ เขามีเดือนมาให้นะ มีทั้งหมด สิบสอง เดือนให้มา สิบสอง เดือนเลย แล้วให้เราเนี่ยนำเดือนต่อไปเนี้ยมาเขียนใต้ฤดูกาลให้ถูกต้อง ซึ่งเคยทำแล้วนะ เคยทำแล้วใช่ไหมในหนังสือใช่ไหมคะทำในหนังสือ อันนี้เรามาทำในแบบฝึกหัดนะคะ Spring ฤดูอะไรจำได้ไหมอ่า เปิดไปในหนังสือมันจะมีอยู่หน้าหนึ่งนะคะ นักเรียนครูไม่มั่นใจว่าหน้าไหนนะคะ ลองเปิดดูว่า Spring อยู่ในเดือนอะไรนะคะ ไปเปิดดูในหนังสือนะคะ ที่มันมีรูปแบ่งแยกเป็นสี่ฤดูอะค่ะนักเรียน แล้วก็จะมีเดือนล้อมรอบอะอ่า อันนั้นแหละหน้านั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ข้อที่สี่ง่ายมากๆ ต่อไป number five เขาบอกว่า write the answers write แปลว่าเขียน the answers ก็คือคำตอบนั่นเอง เขามีคำถามมาให้นะคะ มีคำถามมาให้สี่ข้อนะคะ แล้วให้เราเนี่ยตอบนะคะ ซึ่งง่ายมาก ถ้าหนูทำตรงนี้เสร็จแล้ว หนูก็จะตอบได้แบบง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ number one ก็บอกว่า when spring when spring นะคะ spring ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย คือเมื่อไหร่นะคะ อ่า spring ถ้าเกิดเราตอบตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้เราก็มาตอบง่ายมาก It's in dot dot it's in dot dot นะคะ อันนี้เขาทำมาให้แล้วข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า it's in March, April and May March, April and May นะคะ ก็บอกว่าอยู่ในเดือนมีนา เมษา และพฤษภานั่นเอง ส่วนจุด full stop หนูไม่ต้องเติม เพราะว่าเขามีมาให้แล้วเห็นไหมคะ อ่า เมื่อเขามีแบบนี้ให้หนูไม่ต้องเติมนะคะ นักเรียน เขาเติมมาให้แล้วนะ อ่า โอเค สำหรับอันนี้เข้าใจนะนักเรียนไม่ยากเลย มีสี่ข้อนะคะ ส่วนหน้าต่อไป ซึ่งทั้งสองหน้าเนี่ยครูได้สอนไปแล้วนะ อ่า number six นะคะ ข้อที่หกนะคะเขาบอกว่า look at the pictures look at the pictures มองดูที่รูปภาพอีกแล้วนะคะ Write the sentence words and answer the questions นะคะ เขาบอกว่า write the season ให้เขียน season Season words ก็คือคำศัพท์ season นั่นเองนะคะคำศัพท์ฤดูกาลและเขียนคำตอบที่เขาถามให้ถูกต้องแค่นั้นเอง And answer the question นะคะ question คือคำถามนะคะ และตอบคำถามให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ โอเค มาดูรูปแรก ฤดูอะไรเอ่ย อ่า ฤดูอะไร มีสี่ฤดูกาลนะคะ อ่า เดี๋ยวแอบดูนิดนึง เออ อ่ะ ในนั้นมีให้ใช่ไหมคะในหนังสือ โอเค อ่ะเขามีให้แล้วนะนะคะ อันนี้ฤดู autumn นะคะ ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง หรืออีกคำหนึ่งคือ fall ใช่ไหมคะ fall อ่ะ โอเค อีกสามรูปหนูเติมเองนะ แล้วมาตอบคำถามข้างล่าง สี่ ข้อ ซึ่งข้อที่ หนึ่งเขาก็ทำให้แล้วเหมือนกัน เขาบอกว่า What's the weather like in autumn? What's the weather like in autumn นะคะ ก็คือ สภาพอากาศของ autumn เนี่ย มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ สอนไปแล้วนะ อันนี้สอนไปแล้วนะ ลองกลับไปย้อนดู YouTube นะคะว่า autumn มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ หรือไม่ในหนังสือก็มีนะคะนักเรียน ขึ้นมาดู autumn ใบไม้ ใบไม้ร่วงนะคะ จะเข้าสู่ฤดูหนาว ดังนั้นอากาศก็จะทำไม cool ใช่ไหมคะ อ่า เวลาตอบก็ตอบว่า is cool หรือในฤดูนี้นะคะจะมีลม เห็นไหมคะ เพราะว่าใบไม้มันร่วง ดังนั้นมันก็มาจากลมที่มันพัดใช่ไหมคะทำให้ใบไม้มันร่วง ดังนั้น ก็จะมีสภาพอากาศลมแรงอะไรอย่างนี้ก็ได้ มีลมนะคะ หรือจะตอบว่า windy ก็ได้ is windy ก็ถูกนะคะ หรือใครที่จะตอบว่า is cool cool ก็ถูกนะคะ เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือเฉลยให้คือได้ทั้งสองคำนะคะ ใครที่ตอบ is cool ก็ถูก หรือใครที่ตอบ is windy ก็ถูกนะคะ ส่วนข้อที่ สอง สาม สี่ทำเองนะคะ ดูว่าเขาถามถึงสภาพอากาศอะไรคุณครูจะอ่านให้นะ What's the weather like in winter? อืม Number three, What's the weather like in spring? Number four, What's the weather like in summer? นะคะ ตอบเวลาตอบ อันนี้เขาไม่มีจุดให้ ดังนั้นหนูต้องเติมจุดเองนะ จุด full stop นะคะ และตอบ is อย่าลืม is นะคะ ไม่ใช่เติมแค่สภาพอากาศมานะคะ มันจะไม่ถูกต้องตามประโยคนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเติมแค่คำมาเนี่ย มันจะไม่ใช่ประโยคนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ